โอเคนะครับน้องมาพบกันอีกครั้งนะครับในโจทย์ดีๆกับเทคนิคโดนๆใน series PAT3 กล้วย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 สำหรับข้อนี้นะครับเป็นข้อที่เกี่ยวกับเรื่องสมบัติสารคือสมบัติของของเหลวนะครับแล้วในข้อนี้เนี่ยในโจทย์เขาบอกว่าเรามีหลอดแก้วแต่ว่าไม่ใช่หลอดแก้วรูปตัวยูแล้วนะครับเป็นหลอดแก้วที่มีขาทั้งหมดเนี่ย3ข้างโดยในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าหลอดแก้วนะครับเป็นหลอดแก้วปลายเปิดทั้งหมดเลยนะเพราะนั้นปากทั้ง3ฝั่งเนี่ยจะเปิดหมดเลยนะครับแล้วมีของเหลวอยู่3ชนิดก็คือของเหลว A ของเหลว B แล้วก็ของเหลว C อยู่ในหลอดนี้คำถามเขาถามว่าถ้าเกิดว่ารูปร่างหน้าตาของของเหลวที่อยู่ในหลอด3หลอดนี้นะครับมีความสูงตรงนี้เป็น h ส่วน8สูงตรงนี้เป็น h ส่วน2และสูงตรงนี้เป็น h ธรรมดาถามว่าข้อใดถูกต้อง ข้อไหนครับน้อง คำตอบคือข้อ 2คำตอบคือข้อ2ครับนะข้อนี้สามารถคิดในใจได้ อ้าวเหตุผลในการคิดในใจทำงี้นะครับ step แรกเราจะเปรียบเทียบระหว่างของเหลว A กับของเหลว B แต่หลักการเกี่ยวกับหลอดแก้วที่มีของเหลวอยู่หรือหลอดแก้วรูปตัว U เนี่ยหลักการเราก็คือถ้าเราวัดของเหลวที่ระดับเดียวกันบนของเหลวเนื้อเดียวกันความดันจะ เท่ากันที่ระดับเดียวกันบนของเหลวเนื้อเดียวกันความดันจะเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าถ้าเกิดว่าเรายึดตามเส้นนี้ครับ เราจะได้แล้วนะครับว่าณตำแหน่งตรงนี้เนี่ยที่จุดตรงนี้ครับคือจุด x ตรงนี้กับจุด y ตรงนี้ ของเหลวจะมีความดันทำไมกัน ความดันเท่ากันใช่ไหมเราก็จะได้ว่าความดันที่จุด x นะครับจะมีค่าเท่ากับความดันที่จุด y และถ้าความดันที่จุด x เท่ากับจุด y เนื่องจากสูตรของความดันเนี่ยมันมีค่าเป็น rho GH ถูกไหมครับแต่ว่าในกรณีข้อนี้เขาให้ความหนาแน่นเป็น D ครับก็เปลี่ยนไปเป็น DGH เราก็เลยได้แล้วนะครับว่าด้าน x เนี่ยความหนาแน่นก็จะต้องเป็น D อะไรครับ D ของ A ถูกไหมครับ D ของ A แล้วก็คูณด้วย G แล้ว H ที่เรากำลังพูดถึงหมายถึง H ตรงนี้ครับ ความสูงตรงนี้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ h ที่เรากำลังพูดถึงสมมุติว่าให้เป็น h ใหญ่ไป แล้วก็มีค่าเท่ากับณจุด y ก็คือ d ของอะไรครับ d ของ b ถูกไหม g แล้วก็ h ที่วัดจากตรงนี้ลงมาสังเกตนะครับว่าตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันไหม เท่ากันเลยครับเป็น h ตัวนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจึงตัดหมดเลยนะครับเราจึงได้แล้วนะครับว่าความหนาแน่นของของเหลว A กับความหนาแน่นของของเหลว B ทำไมกัน เท่ากันใช่ป่ะ A กับ B เท่ากันก็แปลว่านี่ครับ A กับ B เท่ากันอันนี้เท่าไหม อันนี้ไม่เท่าอันนี้ก็ไม่เท่าอันนี้ก็ไม่เท่านะเพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นข้อ2แล้วแต่ว่าถ้าเอาชัวร์เนี่ยเราจะเปรียบเทียบอีกแนวหนึ่งครับอีกแนวหนึ่งที่เราจะเปรียบเทียบก็คือแนวนี้ เลือกมาเลยที่ระดับเดียวกันบนของเหลวเนื้อเดียวกันความดันจะเท่ากัน ตัวนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบตรงนี้เนี่ยตรงนี้คือ x กับ y ไปแล้วพี่ขอเปรียบเทียบเป็นจุด R กับจุด S แล้วกันนะครับจุด R กับจุด S สองจุดนี้ความดันก็จะต้องเท่ากันเพราะว่าเป็นของเหลวที่ระดับเดียวกันบนของเหลวเนื้อเดียวกันแต่เราสังเกตนะครับว่าความสูง h dash ตรงนี้ที่กดทับนะครับ สำหรับของเหลว A กับความสูง h dash ตรงนี้ที่กดทับสำหรับของเหลว C เท่ากันไหม ของเหลว C ก็กดเท่า h dash นะของเหลว A ก็กดเท่ากับ h dash เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบสมการนี้สุดท้ายมันจะตัดกันไปครับได้ว่าความหนาแน่นของอะไรครับ ของ A กับของ C เท่ากันด้วยครับ ความหนาแน่นของของเหลว A กับของเหลว C เท่ากันด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกลับไป A ก็จะเท่ากับ C คำตอบก็เลยต้องเป็นข้อที่2โอเคนะครับสำหรับโจทย์ series กล้วยๆในความถนัดทางวิศวกรรมเนี่ยหลักการในการทำข้อสอบให้ข้อสอบยากดูเป็นข้อสอบง่ายหัวใจที่สำคัญที่สุดก็คือต้องใช้หลักที่แม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้ใช้หลักการเกี่ยวกับเรื่องของความดันในของเหลวเพียงอย่างเดียวคือที่ระดับเดียวกันบนของเหลวเนื้อเดียวกันความดันต้อง เท่ากันครับ